และในช่วงนี้ครับทุกท่านครับ ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับเธอคนนี้ครับกชเบลศรัณย์รัชต์เผือกพิพัฒน์มิสแกรนด์ภูเก็ต สองพันยี่สิบห้า มิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบห้า และรองอันดับหนึ่งมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลครับ
<sighs> จริงๆได้ฝึกซ้อมแล้วก็เตรียมตัวมาคร่าวๆแต่ว่าสุดท้ายแล้วหนูเชื่อว่าทุกอย่างถ้าพูดด้วยความจริงใจแล้วออกมาจากความรู้สึกน่าจะดีที่สุดค่ะ ก่อนอื่นเลยอยากสวัสดีนะคะ สวัสดีทุกๆคนค่ะ สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกคนในงานนะคะ สวัสดีแฟนๆนางงามทางบ้านแล้วก็คุณผู้ชมทุกๆท่าน สวัสดีสปอนเซอร์แล้วก็แฟนๆที่รักทุกๆคนค่ะ วันนี้เป็นวันที่มีความหมายสำหรับหนูมากๆ เพราะว่าเป็นวันที่หนูกำลังจะมาอำลาตำแหน่ง Miss Grand ภูเก็ต สองพันยี่สิบห้า ค่ะ เป็นตำแหน่งที่มีความหมาย แล้วก็เปลี่ยนแปลงชีวิตหนูไปอย่างมาก เป็นเวทีที่ทำให้เราได้พิสูจน์ตัวเอง เพราะว่าเวที Miss Grand ภูเก็ตคือเวทีแรกสำหรับการประกวดนางงาม ตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมา เบลได้ทำอะไรหลากหลายอย่างมาก ได้สู้ ได้ฝึกความอดทน ได้เรียนรู้ ได้ร้องไห้ ได้ยิ้ม ได้หัวเราะ แล้วก็ได้พิสูจน์ตัวเอง สู้กับความท้าทายมากมายที่เข้ามาในชีวิต การจะมาเป็นนางงามมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ต้องเอาชนะใจตัวเอง และคว้าใจแฟนๆที่รักทุกๆคน มาให้รักเราให้ได้ค่ะ ก่อนอื่นเลยเบลอยากเริ่มต้นที่คำว่าขอบคุณค่ะ ขอบคุณจากหัวใจจริงๆ ที่ทีมภูเก็ตเลือกให้เบลเข้ามาเป็นตัวแทนในปี สองพันยี่สิบห้า ขอบคุณที่เชื่อในตัวเบลนะคะ ว่าเบลจะสามารถไปคว้าตำแหน่ง Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบห้า ได้ ขอบคุณที่เชื่อว่าเบลจะสามารถสร้างตำนาน History Maker ได้ บี ทู บี เกิดขึ้นที่จังหวัดภูเก็ต และเบลดีใจมากๆค่ะ ภูมิใจที่สุดในชีวิตที่เราสามารถเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จ และได้ดำรงตำแหน่งอย่างสมเกียรติเท่าที่จะทำได้ให้กับจังหวัดภูเก็ต เบลจะมาถึงจุดนี้ไม่ได้เลย ถ้าเบลไม่ได้เจอพี่กัส พี่กัสจริงๆแล้วเป็นช่างแต่งหน้านะคะ แล้วก็เป็นรุ่นพี่ของเบลในมหาวิทยาลัย วันนั้นเราไปออกงานค่ะ แล้วพี่กัสก็ไปเป็นเทรนเนอร์ เบลก็ไปเป็นเทรนเนอร์เหมือนกัน ในด้านของอีเวนต์ อีเวนต์หนึ่ง พี่กัสก็จะเป็นเกี่ยวกับ professional ด้านการแต่งหน้าของกชเบลก็จะเป็นเกี่ยวกับบุคลิกภาพ อันนี้ขอย้อนให้ฟังนิดนึง เพราะว่าวันนั้นเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญค่ะ พี่กัสเขาก็มองเห็นกชเบล ตรงกับคอนเซปต์ปีนี้เลย สี่ บี ที่บอสตามหา ไม่ว่าจะเป็น Beauty Body Brain แล้วก็ Business ซึ่งจริงๆเบลก็ใหม่มากๆนะคะสำหรับการประกวดนางงาม แต่พี่กัสก็มองว่านี่แหละ นี่แหละ คนนี้แหละ ที่จะสามารถไปคว้ามงกุฎในปีนี้ได้ ขอบคุณพี่กัสมากๆที่เชื่อใจ แล้วเราก็เริ่มต้นจากการหาจังหวัดค่ะ ตอนนั้นเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่า พี ดี คืออะไร เบลไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราจะต้องเลือกลงจังหวัดไหน แต่พี่กัสอยู่ในวงการนี้มาก็ค่อนข้างนานก็จะแต่งหน้าให้ผู้เข้าประกวดนะคะ เยอะแยะหลากหลายจังหวัด เป็นการส่งนางงามครั้งแรกของพี่กัสด้วย และสุดท้ายเราเลือกภูเก็ต เพราะเรามองว่าจังหวัดนี้เป็นจังหวัดที่มีศักยภาพมากๆ หลังจากที่เบลได้ทำการ research แล้วก็ดูการประกวดของ Miss Grand ภูเก็ต เรามองว่าจังหวัดนี้มันยากที่สุด และถ้าเราชนะในจังหวัดที่ยากที่สุด เบลเชื่อว่าการประกวดครั้งเดียวมันสามารถรวดเดียวแล้วจบได้เลยค่ะ ก็ด้วยความเชื่อใจของตัวเราเอง ตัวพี่กัส และทีมภูเก็ต ไม่อยากจะเชื่อว่าทีมที่แข็งแรง จะพาเราไปได้ไกล จนคว้ามงกุฎมงกุฎนี้มาได้ ซึ่งมันเป็นไปได้ยากมากๆนะคะ แต่มันก็ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ อย่างที่เบลเคยบอกไว้ค่ะว่า แม้จะมีโอกาสเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่นั่นก็คือโอกาส อันนี้ก็อยากจะฝากถึงทุกๆคนด้วยนะคะว่าอะไรที่ยากขอให้ลองลงมือทำก่อน เพราะถ้าเราทำได้ขึ้นมา เราจะเป็นหนึ่งคนเลยที่จะภูมิใจในตัวเองสุดๆ เพราะเราได้ทำมันแล้ว และเราทำได้ด้วย เบลเชื่อว่าถ้าเราตั้งใจทำอะไรสักอย่างหนึ่ง และเราไม่ปิดโอกาสให้กับตัวเอง เราทำตัวไม่เป็นน้ำเต็มแก้ว เราพร้อมที่จะเรียนรู้ พร้อมที่จะเปิดรับสิ่งใหม่ๆ พร้อมที่จะพัฒนา พร้อมที่จะปรับปรุงตัวเองอยู่เสมอ วันและเวลามันจะเป็นเครื่องพิสูจน์ค่ะว่าเราสามารถเปลี่ยนแปลง เราสามารถปรับตัวให้อยู่กับทุกๆที่ และเปลี่ยนจากคนที่เขาเคยไม่ชอบเรา มาทำให้เขาเชียร์เราได้ เบลมีความสุขมากๆค่ะตลอดระยะเวลาหนึ่งปีนี้เพราะเบลได้ทำอะไรหลากหลายอย่างมากๆไม่ใช่แค่การรับตำแหน่ง Miss Grand ภูเก็ต สองพันยี่สิบห้า หลังจากที่เบลมง เราได้สู้กันต่อ เพื่อ Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบห้า ทีมภูเก็ต เลือกไม่ผิดค่ะ ที่มาอยู่ครอบครัวนี้ ขอบคุณพี่กัสนะคะ ที่เปลี่ยนหัวใจของหนูให้มาอยู่ทีมภูเก็ต อยากขอบคุณพ่อกบพ่อคิมนะคะ ขอบคุณพ่อที่รักนางงามมากๆแล้วก็เต็มที่มากๆกับในทุกๆปี เต็มที่แม้กระทั่งกับหนูแบบสุดหัวใจเพราะพ่อเห็นว่าหนูมีความสามารถและมีศักยภาพด้วยความตั้งใจและทุ่มเทจริงๆที่อยากจะไปให้ได้ไกลและอยากจะเป็นคนคนนั้นที่สร้าง history maker พ่อเต็มที่มากๆค่ะไม่ว่าจะเป็นรอบไหนก็แล้วแต่พ่อออกค่าใช้จ่ายทุกบาททุกสตางค์ลูกไม่เคยต้องควักเองเลย และเบลไม่รู้ว่าจะมีทีมที่น่ารักแบบนี้อีกสักกี่ทีมที่ทำนางงามด้วยหัวใจจริงๆขอบคุณที่เลี้ยงหนูมาเป็นอย่างดีนะคะขอบคุณพี่ปอนนะคะทำงานหนักมากๆดูแลหนู grooming หนูปรับเปลี่ยนหนูให้หนูได้เป็นกชเบลในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด train หนูไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการตอบคำถามเรื่องเสื้อผ้าหน้าผมลุคของหนูในแต่ละวันตอนประกวด Miss Grand Thailand ขอบคุณพี่เบียร์นะคะขอบคุณขอบคุณครูใต้ที่สอนเรียนเดินหนูตอนประกวด Miss Grand ภูเก็ตจนกระทั่ง Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบห้า ขอบคุณครูโอมที่สอนหนูเดินแล้วก็สร้าง signature ให้หนูในรอบ Miss Grand ภูเก็ตเช่นเดียวกันค่ะขอบคุณทีมภูเก็ตทุกๆคนจากหัวใจนะคะที่เชื่อมั่นในตัวกชเบลมีแต่พลังบวกมีแต่รอยยิ้มมีแต่ความสุขและความสุขบวกกับความเต็มที่ของเราและทีมมันเปี่ยมล้นแล้วมันพาเราไปได้ไกลจริงๆความสำเร็จที่เราได้มาหน้าฉากหลังม่านมันมีแต่ความสุขและน้ำตาที่เต็มไปด้วย ความอิ่มล้น ขอบคุณ พี่นนท์นะคะ พี่นนท์เป็นผู้ช่วยพี่กัสค่ะ เบื้องหลังของความสำเร็จของหนูอีกคนหนึ่งที่ช่วยประสานหาชุดหนูในรอบต่างๆ คุยกับทีมห้องเสื้อผ้าให้ นะคะ แล้วก็หาชุดให้หนูได้ใส่ในทุกๆรอบ ไม่ใช่แค่ตอนประกวดภูเก็ต ไม่ใช่แค่ตอนประกวด Miss Grand Thailand ยังดิวชุดต่างๆ ไปจนถึงในงานออกอีเวนต์ ออกงาน Miss Grand ประจำจังหวัดต่างๆนะคะ พี่นนท์น่ารักมากๆ และ ทุกคนทำด้วยหัวใจและไม่เคยบ่น เลยด้วยซ้ำขอบคุณ ห้องเสื้อต่างๆนะคะ อย่างเช่น จี แอล Garlet Design ที่เนรมิตชุดสวยๆ ให้หนูตั้งแต่รอบ final ภูเก็ต รอบ final Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบห้า และรอบ Miss Grand International ค่ะ และแม้กระทั่งชุดวันนี้นะคะ ก็มาจาก จี แอล Garlet Design เช่นเดียวกัน ขอบคุณป๊าป๊านะคะ ที่เนรมิตชุดสวยๆ ให้หนูได้ใส่ แม้ว่าจะไฟไหม้มากๆ ในทุกๆรอบ แต่ป๊าก็ ทำไม่เคยผิดหวังค่ะ แล้วก็สวยมากๆจริงๆ ขอบคุณห้องเสื้อ ดี ยี่สิบสอง ที่วาดรูป Cutting House M กูตู โอ๊ตกูตู และห้องเสื้อพัทรวีดีไซน์ ยังมีอีกหลากหลายห้องเสื้อนะคะ ที่เนรมิตชุดสวยๆให้หนู ในรอบการเก็บตัวและการออกงานต่างๆ ขอบคุณจริงๆที่เอ็นดูเอ็นดูเด็กคนนี้ค่ะ ขอบคุณ พี่เอนะคะ ขาดไม่ได้เลย พี่เอ จากชมรม Performing Dance and Drama ที่ช่วยสอนเต้นหนู ออกแบบโชว์ให้หนูในทุกๆรอบ อย่างเช่นรอบเปิดตัว Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบห้า ที่หน้า Bravo บี เค เค ทำโชว์สวยมาก แล้วก็เป็นผู้อยู่เบื้องหลังในรอบ Grand Talent ที่ช่วยออกแบบท่าเต้นให้หนู ดีไซน์โชว์ให้หนูด้วย ขอบคุณเด็กๆจากชมรมด้วยนะคะ ที่ช่วย support พี่เบล มาเชียร์พี่เบลถึงหน้าเวทีในทุกๆรอบ ขอบคุณ พ่อกับแม่ค่ะ ที่เป็น หัวใจสำคัญของการประกวดในครั้งนี้ที่ทำให้หนูอยากพิสูจน์ตัวเอง แล้วก็สร้างความภูมิใจให้กับ นามสกุลเผือกพิพัฒน์ แม้ว่าพ่อจะอยู่บนสวรรค์นะคะ แต่เบลก็รับรู้ได้ทุกครั้งว่า พ่อยิ้มลงมาอยู่เสมอ แล้วก็ส่งกำลังใจ แม้กระทั่งวันนี้หนูคิดว่าพ่ออาจจะนั่งดูอยู่ในงานก็ได้ ขอบคุณแม่นะคะที่เป็นเหมือน Wonder Woman ให้กับหนู เป็นคุณแม่ที่อดทนเป็นคุณแม่ที่เป็นซูเปอร์ฮีโร่ เป็นคุณแม่ในร่างมนุษย์ที่เก่งอดทนและแข็งแรงที่สุดรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับลูก รู้ว่าลูกเป็นอะไรคิดอะไรและอยากได้อะไรแม่คอยส่งกำลังใจให้หนูตั้งแต่วันแรก ที่หนูเกิดมาบนโลกนี้ แม่คือคนเดียวที่คอยอยู่ข้างหนูให้กำลังใจหนูในทุกๆครั้ง วันนี้ แม่ก็น่าจะ ดูไลฟ์สดอยู่ด้วย อยากจะบอกแม่ว่า ขอบคุณที่เลี้ยงหนูมาเป็นอย่างดีแล้วก็เชื่อมั่นในตัวหนูนะคะ แม่ภูมิใจไหมคะ หนูภูมิใจในตัวเองมากแล้วก็ ภูมิใจที่ได้เกิดมาเป็นลูกแม่นะคะ ภูมิใจที่เราเกิดมาครั้งหนึ่งในชีวิตแล้วเราได้สร้างตำนาน ได้สร้างความภูมิใจให้กับ ชีวิตครั้งหนึ่งในชีวิต และ หนูรักแม่ที่สุดในโลกค่ะ รักพ่อด้วยนะคะ ขอบคุณพี่ชายขอบคุณทุกคนในครอบครัว ที่รู้ว่าหนูมงแล้วก็ไปทำ standee หนูนะคะมาตั้งไว้ที่บ้านในร้านข้าว ค่ะ เวลาใครมาทานข้าวก็ได้ดูรูปหนูใส่มงกุฎ ไปด้วยนะคะ ขอบคุณ หัวใจ จากครอบครัวหนึ่งที่วิเศษมากๆและความสำเร็จของหนูในครั้งนี้บวกกับทีม จะไม่สามารถส่งพลังส่งแสงสปอตไลท์ที่ยิ่งใหญ่และพาหนูไปคว้าหัวใจบอสณวัฒน์ได้เลยหากหนูขาดด้อมระฆังทองค่ะ ขอบคุณทีมแอดมินที่เราเริ่มต้นกันตั้งแต่สี่คนนะคะ จากละครสั้น ขอบคุณ พี่เจี๊ยบพี่จอย พี่สอง พี่ตุ๊ก พี่สุ พี่เมย์ ที่ร่วมสร้างด้อมละครสั้นขึ้นมาค่ะและสุดท้าย พอเราประกาศโรดทูเราเริ่มขยายด้อม จนเกิดด้อมที่หนึ่งขึ้นมา จนกระทั่งมีสมาชิกเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆ ตอนนั้นหน้าที่ของชาวด้อม เราทำงานกันหนักมากๆเพื่อที่จะขยายด้อมให้ได้เร็วและมากที่สุด พลังของแอดมิน รวมถึงตัวหนูเองที่ขยันไลฟ์ขยันทำแคมเปญ ตกใจมากนะคะกับคำว่าแคมเปญเพราะว่าเราไม่เคยทำมาก่อนแคมเปญแรกบอสณวัฒน์ขอ แปดหมื่น สำหรับอติภา อะไรคืออติภาอะไรคือ แปดหมื่น แล้วต้องขายอย่างไรนั่นคือจุดเริ่มต้นค่ะที่ทำให้หนูบ้าพลังสุดๆทำทุกอย่างโดยไม่คิดชีวิต ต้องขอขอบคุณนะคะที่ชาวด้อมทำให้หนูสามารถปิดยอด แปดหมื่น ภายในสี่วัน และเราสามารถขยายด้อม ไปจนถึงแปดด้อมค่ะ ขอบคุณทีมแอดมินภูเก็ตด้วยนะคะ พี่ไข่มุก พี่เฟย์ พี่ไอซ์พี่กิฟต์พี่หมิวพี่แง้วนะคะ ทุกๆคนเลย ขอบคุณ ด้อมระฆังทองทุกๆคนค่ะที่เชื่อมั่นในตัวกชเบลนะคะ รักมากๆสุดหัวใจค่ะ ถ้าไม่มีชาวด้อม เราคงไม่สามารถการันตีได้ว่าเราจะสามารถสร้างปรากฏการณ์ History Maker นี้ให้กับจังหวัดภูเก็ตได้ ขอบคุณที่ support หนูในทุกๆแคมเปญ จนแม้กระทั่งวัน bestseller ที่เราทำ สามชั่วโมง หกล้านบาท ขอบคุณชาวด้อมมากๆนะคะที่อยากให้มีคนอื่นเข้ามารู้จักและมารักหนูมากยิ่งขึ้น วันนี้ขอบคุณแฟนคลับนะคะจากด้อม บี เอ็ม ด้วยนะคะ ที่มาเชียร์หนูถึงจังหวัดภูเก็ตเลย ขอบคุณมากๆค่ะที่เราร่วม เดินทางกันมาตั้งแต่วันแรกจนวินาทีสุดท้าย วันนี้มันจะไม่ใช่วัน ส่งท้ายหรือวันบอกลาค่ะแต่มันเป็นเพียงบทเริ่มต้น ที่เด็กผู้หญิงคนหนึ่งได้ถูกเปลี่ยนแปลงชีวิตจากจังหวัดภูเก็ต และไม่ว่าต่อไปหนูจะไปอยู่ในบทไหนๆก็ตามแต่หนูจะขอสัญญาว่า หนูจะเป็นเด็กดีหนูจะเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับตัวเองและจะส่งต่อพลังดีๆให้กับเด็กๆรุ่นต่อไป หนูจะสร้างคุณงามความดีให้กับจังหวัด ให้กับประเทศและความภูมิใจให้กับทุกๆคนรวมไปถึงชาวด้อมค่ะ สุดท้ายนี้หนูอยากขอบคุณตัวเองค่ะ ที่สู้มามากขนาดนี้และทำทุกอย่างด้วยหัวใจ อยากเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนเช่นกันนะคะ ว่าไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ถ้าเราลงมือทำด้วยหัวใจอย่างเต็มที่ ขอบคุณตัวเองที่พาตัวเองมาได้ไกลขนาดนี้ และขอบคุณทุกๆคนเช่นเดียวกันที่ให้เกียรติฟังกชเบลจนจบ รักทุกคนค่ะขอบคุณค่ะ